อย่างของที่เป็น Tower 4อะค่ะ
ฮะ
มีแนวคิดของการใช้ facade ยังไงบ้างคะ
เนื่องจาก Tower 4เนี่ยมันเป็นเรียกว่า facade เนี่ยแทบจะเป็นกระจก ทั้งอาคารเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสเปคของกระจกเนี่ยก็จะต้องช่วยในการประหยัดพลังงาน
พี่โต้งพอบอกได้ไหมคะว่าทาง A49 เนี่ยค่ะเลือกใช้กระจกรุ่นอะไรคะ
สำหรับ Tower 4 นะครับ เราใช้ AGC Stopray Vision นะครับอย่างแรกก็คือประหยัดพลังงานหมายถึงว่า minimum heat gain เข้ามาในอาคารนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีความใสสำหรับคนภายในมองไปข้างนอกเขาเรียกว่าอะไรไม่หลอกจนเกินไป แล้วก็มีเรื่อง reflective ที่ reflective เอาความร้อนออกไป แต่ว่าในแง่ การสะท้อนของแสงอาทิตย์ทั้งโครงการเนี่ยก็จะต้องมีconcern เรื่องนี้นะฮะว่ามันไม่สะท้อนไป โดนคนรอบๆ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นกระจกที่ค่อนข้างแบบมีคุณสมบัติที่ครบเนาะนอกจากในเรื่องของความสวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีจริงๆ
ใช่